สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา ฉีดน้ำหมักกันนะคะ อันนี้เราก็จะมาฉีด พริกนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ เราจะฉีด ขยายวงกว้างนะคะ เพื่อว่า แมลงที่อยู่ข้างๆจะได้ไม่เข้ามากินนะคะ คือป้องกันไว้ก่อนนะคะ คือเราจะฉีดมุมกว้างแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวว่างก็จะมา ตัดหญ้าให้เตียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใช้ เป็นเครื่องสะพายนะคะ อันนี้เราจะฉีดกวาดหมดนะคะ กวาดหมดทุก ที่เป็นพื้นที่นะคะ นี่อันนี้เป็นถั่ว ที่เพี้ยลงหนักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถังหมักนะคะ ถังหมัก หมักใบในหนานี่เห็นไหมคะเดี๋ยว นี่ค่ะ ตัวแม่แรงเพียบเลยนะคะ ก็จะมีใบสะเดา ต้นหางไหลขาว ใบน้อยหน่า บอระเพ็ด อันนี้ที่ใส่ไปหมักนะคะก็เหลือไม่ถึงครึ่งถังแล้วนะคะก็หมด ส่วน อันนี้ก็ จะเป็น นี่ค่ะ อันนี้เป็นน้ำหมักเปลือกกล้วยนะคะ ว้าว ไอ้จกลน ขึ้นได้ไหมนะฮะ ขึ้นได้เปล่า แล้วกันมาว่ายน้ำป่อมแป่ม อืม ไม่ขึ้น อืม ตกมาตายนี่ก็ มีหนอนตัวใหญ่ๆนะคะหนอนหนอนประเภทนี้คือมีวิตามินดีนะคะ ถ้าเราเลี้ยงไก่ไข่นะคะ เอาหนอนนี่นะคะ ช้อนให้กินทุกวันนะคะ รับรองนะคะ ไก่ไข่จะอ้วนแล้วก็ไข่ จะสวยมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ มาฉีดน้ำหมักนะคะกับ พืชผักนะคะ อันนี้เป็นมะนาวนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ